สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องมาดามบูDK คือเก่าจากมื้อนี้มาดามพาพี่พน้องมากินตำป่านะคะมื้อนี้บ่ได้ตำเองจ้ะพี่น้องจ้านี่มาสั่งเขากินจ้านี่มาจ้ะมาบ่เว้าหลายอย่าห่างเปิดกล้องกินกันเลยจ้า
เทใส่นี่น่ะ อย่าไปนะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำป่านะคะ
มันตึกตัวนี้
อืม
อ้าว กินไป
ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะเด้อ มาเด้อ
เออมือนั่นแหละ โอ้ยตะเทบโอ้ยตะเทบเด้อเด้อเด้อ
แคบหมู
ไปเลย กินหมดบ่ล่ะ ฮะ
เป็นเหรอ
กินให้หมดนะ
แคบหมู กรอบๆ
กินมะเขือเทศ
อืม มาจ้องออกลงไป แม่มากวนพี่น้อง
หนี ไปเลย เออ นอนดีๆ
กุ้งสดๆ
กินไป กินได้ก็กินลง เบกเบกเกลือยาอ่อนว่า กู ชีโอ้ยเบกเบกยังก็
อืม
กินหยังก็กินให้พอคือแน่สิโอ้ยหนูล่ะ ตายเนี่ยสิได้เสียงนะ คนมากินซ้ำนี่แหละ
นี่ก็แม่อยู่
หิว
แม่กินอยู่
เขางอน <laughs> เขางอนแล้ว
เดี๋ยวตอนเย็นไปซื้อก้อยมากินอีกหน้าเนาะ
อือฮึไปกล้วยนั่นนะ
ก้อยตลาดนัดไง
โอ้ ก้อย
กินไก่ด้วย
เอาไป
กุ้งสด
ปลาหมึกสด
ปลาหมึกลวกปลาหมึกไม่สด
นำเนี่ยสนำซีเก่งพัง เอ๊ะ อยากเองทาเด้ สิบายฮอตฮอตอย่างมิวอยู่จ้ะ
เสียเตอร์4 บาท มื้อนี้ก็สิมีหลายภาษาในเด้อพี่น้อง
เออ ฟังออกก็ฟัง
อยากหูหยังกับพิมพ์มาข้างล่างเด้อพิมพ์มาถามอยู่แต่ล่างเด้อพี่น้อง
<laughs>
ยังมีหลอดอยู่จ้ะบ้าง หลอดตัวอยู่เพิ่ง
แซ่บคือเราจ้ะพี่น้อง
เออ อืม เราสอน
ดูนะ
เอ๊ะ จับมาซื้อๆ ต่อ
แต่ไปหากินกันพี่น้องกินข้างๆบ้านเท่านี้แหละมา
เออ
คำยังๆตาสวด
กุ้งทะเล
เอาหูไปนา เอาหูไปนา
เอาตาไปได้
เอาตาไปได้ ดีเต้า
ใครตัวตาเพิ่นไป
คือมือนี้บ่มีผู้ใหญ่แล้วเว้ย
อืม โอ้ว่าไปเฮียนตาตีอยู่เอา
อะไรอย่าง
เอากางเกงไปให้แกทำ แล้วแกเอาเขา อ้วนๆเพราะมันตัว ไม่ใช่กางเกงมันตัวใหญ่อะ
อันนึมเนี่ยโมซี่ก็แม่นแต่มันนึม ซี่ก็สนามโอ้ยเอ้ย อาจารย์ซีบ้านยังไปเดิม
ปิ้งไก่อะดูได้
<laughs> นี่ถ้าอันนี้กราเลย
ไอ้
กันเลย
ข้าวปุ่น คุเล่คุเล่กับน้ำปลากระแสบปะ
เออ นี่เอ้านี่ก็ อันซีตันหลวง
อือฮึ
อายาเป็นเอง ท้าเองค่ะ
กินได้กินเลยมันล้วนอ่ะ
ที่บ้านอ่ะ ที่บ้านก็สัตว์หดอย่างมิ้วค่ะ เชียร์ชีโอ้ยโอ้ยสนมหลักได้ โอ้ทาเต้าเพื่อทาเอิงทา
ฮะหามึงเอ้ย
หามึงเอ้ย
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องประซ้ำเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปจ้ะ ไว้พอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย